สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ทุกคน มาพ้อกับบ่าวรัฐอีกคือเก่า มาครับพี่น้อง มื้อนี้มากินส้มตำนะครับ หรือว่าตำบักหุ่งนั่นแหละครับ มีหมู มีคากิหมูนะครับเด้อ แล้วมีไข่ต้ม มีโครงไก่ <laughs> ผักก็บ่มีหลายพี่น้อง มีแต่ผักกะหล่ำ คือว่ากะหล่ำนั่นแหละ มา กับอะไรข้าวเหนียว เต็มติ๊บเครื่อง มาพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจบ่าวรัฐหน่อยเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆ เลย ทำยังไง ฮ้อน ไม่ได้ แซ่บ แซ่บ ทำไหนแล้ว ครับ ข้าวก็ฮ้อน ขาหมูก็ฮ้อน คำใหญ่เลยพี่น้อง แซ่บแฮง แซ่บบ่เหลือ แซ่บอีหลีบ่หลอ คักเลยพี่น้อง ไม่อ้วนได้ไง หมูล้วนๆ คำใหญ่ แซ่บ ยอดเลย ทำเองกินเองนะพี่น้องเนาะ ดูไก่ ข้าวเหนียวเหนียว แซ่บหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวรัฐด้วยเด้อ เพื่อให้บ่าวรัฐทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ